สีแดง พร้อม สีน้ำเงิน พร้อม เริ่มการแข่งขันครับ
Round one.
สุดสาครออกตัวแอตแลนติสออกตัวสุดสาครเข้าชาร์จยังไม่เปิดใบพัด สุดสาครยังไง แอตแลนติส แอตแลนติสโอ้โห แอตแลนติสดูแข็งแรงมากทีเดียว แอตแลนติสไม่กลัวเลยครับเหมือนเจอโอ้โห แอตแลนติสชนแล้วแทบเสยแอตแลนติสแอตแลนติสแอตแลนติสกาฝังเลยนะครับกาฝังกาฝังเลย สุดสาครยังไง แอตแลนติสใจเย็นๆ แอตแลนติสใจเย็นๆนะฮะ กะฝังเลยกะฝังเลย เอาละครับโอ้โหสุดสาครโดนไล่บี้มากตอนนี้ แอตแลนติสแอตแลนติสเอามาที่เลื่อยเอามาฆ่าที่เลื่อย โดนค้อนหรือเปล่า แอตแลนติสยังไง โอ้โห โดนเลื่อยใครโดนไป แอตแลนติสยังอยู่ได้นะครับ โอ้โหเลื่อยเมื่อกี้รุนแรงมาก แอตแลนติสจะฝังสุดสาครยังไงสุดสาครจะทำยังไง สุดสาครจะโอ้โหใช้แรงที่มีอยู่ดันเขานะฮะยังได้อยู่ ยังได้แอตแลนติสขึ้นขี่สุดสาครครับ เอาละครับ เอาละครับ จะแก้เกมกันยังไง เอาละครับตอนนี้เหมือนกับว่าอาวุธของสุดสาครจะหลุดแล้วนะฮะ แย่แล้ว เป็นทีของแอตแลนติสครับแอตแลนติสจะยังไง แอตแลนติสเอามาให้เลื่อยหรือเปล่า ยังเอามาให้เลื่อยหรือเปล่า ไม่เอาไปฝังหรือเปล่าเอาไปไหน เลือกได้เลยเอาไปไหนโอ้โห อยู่ที่ว่าจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ
น้ำเงินลงหลุมนะครับ
ขึ้นมาได้ไหม
1 2 3
โอ้โห
4 5
สุดสาคร
6 7
สุดสาคร
8 9 10ยุติการแข่งขันครับ
โอ้ย สุดสาคร โดนแอตแลนติสฝังเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ลงหลุมไปแล้ว นิ่งๆเลยนะฮะ